เหตุอดีตลูกจ้างมีความเครียดจัดค่ะสุดท้ายตัดสินใจจับผู้หญิงจับผู้สูงอายุและจับเด็กเป็นตัวประกันตำรวจนี่ปิดล้อมนะคะกดดันพูดคุยนานกว่า 18 ชั่วโมงสุดท้ายสามารถช่วยตัวประกันออกมาได้สำเร็จค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพนาทีที่ตำรวจปฏิบัติการพิเศษชุดฉลามขาวตำรวจภูธรภาค 1บุกเข้าไปในห้องนอนชั้นล่างของบ้านพักในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเข้าไปควบคุมตัวนายวิรัตหรือนายเอกอายุ 44 ปี อดีตลูกจ้างของนายสมชายอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10แล้วช่วยเหลือภรรยาของนายสมชายออกมาที่คุณผู้ชมเห็นว่าเขาอุ้มออกมานั่นคือภรรยาของนายสมชายนะคะอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะตอนอุ้มออกมาเนี่ยเธอตกใจมากค่ะ
ครับ
ร้องโวยวายโวยวายตลอดเวลาคาดว่าจะโดนทำร้ายตำรวจเนี่ยรีบอุ้มตัวเธอออกมาแล้วพาไปส่งโรงพยาบาลปฏิบัติการเข้าไปช่วยเหลือครั้งนี้ตอนบุกชาร์จช่วยเหลือตัวประกันคือภรรยาของนายสมชายเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่2 นาทีนะคะ
อืม
ก็สามารถช่วยตัวประกันออกมาได้หลังจากที่กดดันปิดล้อมนานกว่า 18 ชั่วโมงใช้วิธีการให้คนที่นายเอกไว้ใจเนี่ยส่งน้ำดื่มที่ผสมยานอนหลับไปให้ เมื่อนายเอกออกมารับน้ำก็ส่งสัญญาณให้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษบุกจู่โจมทันทีแล้วใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ก่อนที่จะเข้าควบคุมตัว แล้วจังหวะที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุออกมานายสมชายซึ่งเป็นอดีตนายจ้างวิ่งเข้าชกหน้าทันทีด้วยความโกรธแค้น
ครับ
ก็มาจับภรรยาจับลูกเขาเป็นตัวประกันนะ
อืม
นายสมชายนี่เป็นอดีตนายจ้างนะคะเล่าว่าช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มของวันที่ 3 เมษายนนายเอกผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกเข้ามาที่บ้านแล้วคว้ามีดปอกผลไม้ข่มขู่คนในบ้านค่ะบอกว่าจะจับเป็นตัวประกันหากใครขัดขืนจะฆ่าให้ตายหมดตอนนั้นในบ้านเนี่ยมีอยู่5 คนมีแม่ยายมีภรรยามีลูกสาว2 คนและหลานอีก1 คน ทันทีที่ตัวเองรู้ข่าวแจ้งตำรวจทันทีพยายามพูดคุยเจรจาทั้งคืนไม่เป็นผลค่ะจนสุดท้ายนายเอกเนี่ยค่อยๆปล่อยตัวประกันออกมาทีละคนทีละคนทีละคน
ครับ
เหลือภรรยาของตนไม่ยอมปล่อย
อืม
ทำให้ตำรวจต้องบุกชาร์จจับตัวเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาหนี้สินและปัญหาครอบครัวค่ะ
ครับ ก็เมื่อก่อนเคยจ้างเขาขับรถครับแฟนเดินไม่ได้ครับจ้างมาเป็นเดือนเลยอ่ะ แล้วตอนหลังเขาก็เมื่อ2 วันเขามาอีกมาก็ทำแบบเขาเครียดอะไรเงี้ยครับแล้วพอเครียดเขา มาก่อเหตุ คือว่าสงสัยว่าจะเสียการพนันหรือว่ายังไงครับเขาชอบเล่นบอลเล่นอะไร
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยกับนายเอกพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
ครับ
ให้การวกไปวนมาวกไปวนมาจับใจความไม่ได้เลยตำรวจจึงแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะคะกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นและบังคับขู่เข็นบังคับจิตใจผู้อื่นโดยใช้อาวุธค่ะ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเข้าไปบุกควบคุมตัวเนี่ยนะ2 นาทีเท่านั้นแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เขา
ค่ะ
ควบคุมตัวประกันอยู่นี่
ค่ะ
18 ชั่วโมง
18 ชั่วโมงค่อยๆทยอยปล่อยจนเหลือคนสุดท้ายเนี่ย2 นาทีชาร์จได้เลยอ่ะแป๊บเดียวค่ะ
ครับ นี่ต้องเร่งหาสาเหตุที่ชัดเจนให้ได้จะได้ป้องกันในพื้นที่กันต่อไปนะฮะ
ค่ะ